สนับสนุนโดย Benefit โปรตีนดีๆจากพืช รองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนางสาวรัชดา ธนาดิเรก บอกว่ารัฐบาลไม่หยุดนิ่งในการยกระดับการให้บริการสุขภาพแก่ประชาชนผ่านการใช้เทคโนโลยี ซึ่งก่อนหน้านี้สำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติหรือสปสช.ได้พัฒนาระบบในแอปพลิเคชันเป๋าตังเมนูกระเป๋าสุขภาพเพื่อให้บริการจองสิทธิ์รับยาคุมกำเนิดสำหรับผู้หญิงอายุ สิบห้าถึงห้าสิบเก้า ปีแล้วไปรับยาที่ร้านยาคลินิกและหน่วยบริการใกล้บ้านและขณะนี้แอปเป๋าตังได้ขยายบริการครอบคลุมการตรวจคัดกรองมะเร็งตามช่วงอายุเพศความเสี่ยงซึ่งเป็นสิทธิประโยชน์บริการสร้างเสริมสุขภาพและป้องกันโรคซึ่งไม่จำกัดแค่ผู้มีสิทธิ์บัตรทองประชาชนทั่วไปสามารถเข้าไปตรวจสอบสิทธิบริการคัดกรองมะเร็งได้ ทั้งนี้การคัดกรองมะเร็งแต่ละช่วงวัยจะแตกต่างกันโดยประกอบไปด้วยการคัดกรองมะเร็งปากมดลูกด้วยวิธี เอช พี วี ดี เอ็น เอ และวิธี พี เอ พี เอส เอ็ม อี เอ อาร์ สำหรับหญิงไทยอายุ สิบห้าถึงห้าสิบเก้า ปีคัดกรองมะเร็งลำไส้ใหญ่สำหรับประชาชนไทยอายุ ห้าสิบถึงเจ็ดสิบ ปีและคัดกรองการกลายพันธุ์ของยีนมะเร็งเต้านมสำหรับผู้ป่วยมะเร็งเต้านมและญาติสายตรงเท่านั้น นางสาวรัชดากล่าวต่อว่าบริการดังกล่าวเป็นการตรวจคัดกรองเพื่อส่งเสริมสุขภาพและป้องกันโรคตามนโยบายของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี ซึ่งหากประชาชนเมื่อทำการตรวจคัดกรองแล้วพบว่ามีความผิดปกติต้องได้รับการรักษาสามารถติดต่อเข้ารับบริการตามสิทธิการรักษาที่มีโดยรายละเอียดการใช้สิทธิรักษานั้นเป็นไปตามนโยบายของแต่ละกองทุนเช่นสิทธิประกันสังคมสิทธิสวัสดิการข้าราชการกรมบัญชีกลางเป็นต้น ทั้งนี้ประชาชนสามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่สายด่วน หนึ่งสามสามศูนย์ หรือเพิ่มเพื่อนไลน์กับสปสช.พิมพ์ แอท เอ็น เอช เอส โอ